เดี๋ยว สวัสดีครับ เอาไหมสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับมื้อนี้ผมกับไอ้ตังนะครับ มาเก็บหมอน้อยใบหมอน้อยสิพาทุกคนมาเบิ่งหมอน้อยนะครับมื้อนี้มีได้รับเกียรติจากเมียฝรั่งนะครับ เพื่อนมาเก็บหมอน้อยให้ผมก็เลยมาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเพื่อนปลูกหมอน้อยหลายครับ นี่นี่ครับเฮียออมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับเมียฝรั่งเพิ่นเก็บได้หลายแล้วล่ะนั่น <laughs> นี่แต่สิมาให้คนอ่าทุกคนได้เบิ่งว่ามันเป็นใบจังไหนนี่ครับ ใบหมาน้อยหรือต้นครับ กุงขมเหมา กุงขมเหมา ก้นปิดอ่าหลายชื่อ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง แป๊บหนึ่งนะครับโอ้หลายชื่อมากเลยนะครับ หมอน้อย ก้นปิด ขงขมาวขงขมเมา พระพาย เป้าเลือด สีฟันนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์กับละยาวเลยนะครับ นี่แหละ ที่เพื่อนเอามาซื้อมาปลูกสิบบาทเหรอ
อืม
สิบบาท
บาท
ต้นสิบบาทนะครับเบิ่ง
จากต้นน้อยๆอะ
มาเบิ่งใกล้ๆดู เบิ่งอันนี้หามันสิเป็นขนๆนี่นี่นี่แต่น่าแตะแตะให้มันโฟกัสหนะครับ เออ นี่นี่เห็นบ่ครับ มันจะเป็นขนๆในใบมันก็ขนเด้เบิ่งครับ ทุกคน เห็นบ่มันมีขนข้างๆนำก็คือมีขน ถ้าเห็นกลางป่านี่บ่รู้เลยว่ามันสิเป็นจังไดเพิ่นบอกว่าให้ไป อันนั้นใส่ย่องใส่ใบยะนาง ใบยะนางนะครับ นี่ ใบยะนางกับแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนอะไปเก็บใบยะนางต่อ แล้วก็สิเอาอันนี้แหละ ไปไปย่องเอ็ดบุญนะครับ ที่ที่เฮาเฮ็ดมื้อนั้นเนี่ยผมก็ได้นี่แหละเพิ่นเก็บให้นะผมมาเก็บก่อนแล้ว ลืมถ่ายนะครับ ถ่ายแล้วบ่เปิดใหม่ <laughs> ก็เลยได้ถ่ายใหม่ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณเมียฝรั่งนะครับ ที่เพิ่นให้เฮามาขอ ขอไอใบหมอน้อย เดี๋ยวเฮาสิไปเอาใบยะนางต่อนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าเฮาสิไปเอาใบยะนางได้หลายบ่นะครับ โอเค ขอบคุณครับ นี่นะครับเฮาก็มาฮอดอ่า
ต้นยานางค่ะ
ใช่ เครือยะนางเต็มเลยนะครับ อยู่นี่ใบยะนางใหญ่แต่ก่อนมันหลายกว่านี้เพิ่นเพิ่นตัดมัน เบิ่งครับใบใหญ่ ใบใหญ่ขนาด เกือบเทียบเท่ากับใบหมอน้อยอ่ะพูดอะ
หนาขนาดแบบ
หนาใหญ่แล้วแบบใบแบบเนี้ย
เออ
คือมันสิคั้นได้ดีอ่ะ
แต่อันนี้
เอาไอ้ไอ้ตังมาถือถุงให้เอาดูเอาสิ
มันมันมันเป็นโก๊กอย่างนั้นนะคะ
ใช้ต้นอันนั้น ต้นกระถิน ไอ้ตังมามาถือนี่ให้เอาอ่ะ
อ๋อ มันก็เลยแบบเลื้อยเลื้อยขึ้นตามกกฐินเหรอ
มาไอ้ตังถือไว้ ถือไว้นะครับ ใช่ มันมันขึ้นได้คู่ต้นอ่ะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นต้นกระถินไง มันก็มีหลายต้นอยู่นะเดี๋ยวก็สิดึงเอาใบยะนาง
อืม
นี่แหละแต่ก่อนคนสั่งไอ้สั่งอย่างก็สั่ง
สั่งหน่อไม้
สั่งหน่อไม้เขาก็มาเอาใบยะนางอยู่นี่แหละ ของวิหลอง คือมันมันหลายยะนางแบบเพิ่นปลูกนะอยากได้เม็ดอยู่มึงดูครับ มีแต่ใบใหญ่ๆอ่ะ คือมันเก็บแล้วมันก็ได้เร็วเลยอ่ะ
แม่น
แต่ถ้าไปหาอยู่ป่านี่บ่ได้เนาะ ยากได้ใบน้อยอีก
อยู่เฮือนปลูกกับใบน้อยๆนะ
แม่นมันต้องมันต้องดินอุดมสมบูรณ์อยู่นี่เพิ่นเลี้ยงงัวน้ำฝั่งนั้น ไอ้ตังมาเอาเร็ว ไอ้ตังมาเอา ไอ้ตังมาเอา เนี่ยถือไว้แบบนี้เอาเชือกเอาลงไว้เออเอาเชือกลงใส่ลงไว้ นี่ คือแบบมีแต่ใบใหญ่ๆอ่ะคือแบบมันย่องคักได้ เนาะใบใหญ่ใช่ไหมเธอ
แม่แบบแป๊บเดียวอะย่องแป๊บเดียว
มันย่องแล้วใบเขียวๆนี่มันมันเสียให้เขียวเร็ว พูดอ่ะ อ่าสุดยอดมากเลยไอ้ตัง อือหือ
มันไม่เต็มแล้ว
อะไรนะครับ มันเต็มแล้วเหรอ มันเต็มแล้วเหรอครับ พอแล้วเหรอครับ พอแล้วเนาะ โอ้ไอ้ตังบอกว่าเต็มแล้วครับพอแล้วใช่ไหมโอเค อ่านี่ได้เต็มแล้วนะครับนี่ได้ใบหมอน้อยอยู่ข้างล่างแล้วก็ได้ใบยานางอยู่ข้างบน ไอ้ตังมาพี่ก่อน สิมัดไว้ให้ตังถือนะครับ ไม้ตังมาสวัสดีครับก่อนมา
ไปหา ไปหาเอาตูบเร็วๆเบิ่งเพิ่นอันนั้น
ไอ้ตังมาก่อน
หมักหญ้าเพิ่นเก็บหมักหญ้า
อ๋อเพิ่นย่างผ่านหมักหญ้าเพื่อสิได้เก็บหมักหญ้า อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนได้ทั้งหมอน้อยและได้ทั้งยานางนี่ครับเป็นของคู่กันเนาะที่ขาดกันบ่ได้เนาะและเสียไปเฮ็ดวุ้นให้แม่อุ้ย ลาบหมอน้อยมันกินอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ถึงจุบด้วย I love you I love you ฉันนะ mini heart โอเค